กินข้าวจ้ะพี่น้อง เห็นหน้าก็เอิ้นกินข้าวได้ข่อยยาว <laughs> กุ้งตำพี่น้อง กุ้งตำ กุ้งที่เป็นตัวใหญ่ๆ แล้วเอามาตำนี่ ข้อยสิกินกับผักนี่พี่น้อง กินกับผักแล้วก็มีตำแตงนำพี่น้อง ตำแตงแล้วก็ลวกเส้น ลวกเส้นหมี่พี่น้องนี่ ลวกเส้นหมี่นี่ เห็นบ่ มาเด้อจ้ะ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ เลยทีนี้ โอ้ย อยากกินจังซี่แหมจ้ะพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาก็ตำกุ้งแล้วเนาะ เนี่ย กินกับผักพี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ปากก็บ่ได้ กินกับผักแซ่บเนี่ย ก้านผักนี่พี่น้อง ก้านผักนี่หวานๆ เลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย ข้อยมักกินแนวเนี่ย อร่อย คือแซ่บเลย ตำบักแตงเอาไว้ก่อน กินแจ่วกุ้งก่อนพี่น้อง วันนี้กินข้าวเจ้า ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่ง ก้านผัก อร่อย อร่อย หวานกรอบพี่น้อง ถ้าลวกก็จะเสียรสชาติไหมจ๊ะ อ๋อ ชอบกินก้านผักเนาะ นี่ก้านผักอร่อย คลิปยาวแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีจ้า